ได้ข่าวว่าไม่มีเงินใช้ใช่ไหมเอาเท่าไร
ฮะ
เอาเท่าไร
สามพันห้า
สามพันห้าเอาตอนนี้เลยไหม
เราต้องเสียอะไรบ้างอ่ะ
เอออยากจัดอะไรก็จัดมาอยากตอบแทนอะไรก็ตอบแทนมาเลย
อืมนี่กูก็ดูคลิปบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อยากได้ไหมล่ะ
ฮะ
อย่าพูดสิ
เฮ้ยอะไรนักหนาเนี่ยไอ้เนี่ยมึงเคลียร์ลูกค้ามึงดิ
อะไรครับอะไรครับ
อย่าเล่นตัวอย่าเล่นตัว
ไม่ได้อะไรของเจเนี่ย
โทษทีครับโทษทีครับเจ๊
เออ
พอดีพี่นุ้ยเขาไม่เดือดร้อนไม่ไม่มีพร้อมเพย์ไม่ต้องอะไรเลยครับ
เออ
หรอ
ครับ
ใส่สูทมาด้วยเหรอ
เสร็จอ๋อผู้จัดการครับ
โอ้เป็นระดับผู้จัดการเลยเหรอ
เป็นผู้จัดการฮะ
โอ้เจ๊อยากไปผู้จัดการบ้างไม่เคยกินผู้จัดการเลยนะส่วนใหญ่กินแต่คนขับตุกๆอะไรเงี้ย เจ๊รวยนะ
เอารวยเหรอครับ
เออเอาเท่าไร
เอาอะไรเท่าไหร่ฮะ
จะเอาเท่าไรแล้วแหมแค่นี้ก็รู้แล้วทำอย่าทำเป็นไม่รู้เรื่องเอากี่ลัง
อ๋อเงาะเหรอฮะ
เบียร์สิมึงจะเอากี่ลัง
สี่ลัง
เออไปเลยไป
โอ้ไป
ไปใส่ไป
โอ้ยไป
ไปไหน
ไปเอาเบียร์กันไปเร็วๆเฮ้ยให้นะสี่ลังนะ